EP 2451 ข้อหารือภาษีอากร วันที่ 21 มกราคม 2567 เรื่อง ภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณีนำเข้าสินค้า ข้อหารือ บริษัทกอไก่ ได้นำเข้าสินค้า2รายการได้แก่ ทิโมทรี เพลเลตวงเล็บ Canadian Timothy Pellet for Animal Feed Use วงเล็บ หญ้าทิโมทรีอัดเม็ด และอัลฟาฟาเพลเลตวงเล็บ Dehydra the Alfalfa Pellet for Animal Feed Use หญ้าอัลฟา ฟาอัดเม็ด เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบ เพื่อผสมในการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยง โดยผลิตภัณฑ์ดังกล่าว ไม่สามารถใช้ ในการบริโภคสำหรับคนได้ แต่เนื่องจากสินค้าทั้งสองรายการ ไม่เป็นอาหารสัตว์ ที่จะต้องขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์ตาม พระราชบัญญัติควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ พ.ศ. 2558 แต่ต้องขออนุญาตนำเข้าจากกรมปศุสัตว์ซึ่ง บริษัทกอไก่ เป็นผู้รับใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ตามใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะ วงเล็บแบบบนส.1 บริษัทกอไก่ จึงขอหารือว่าการนำเข้าสินค้าทั้งสองรายการดังกล่าว เป็นการนำเข้าอาหารสัตว์ซึ่ง ได้รับ ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มใช่หรือไม่ แนววินิจฉัย กรณีบริษัทกอไก่เป็น ผู้รับอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์จากกรมปศุสัตว์ ตามใบอนุญาตนำเข้าอาหารสัตว์ควบคุมเฉพาะวงเล็บแบบบนส.1 โดยบริษัทได้นำเข้าผลิตภัณฑ์สินค้า ทั้งสองรายการดังกล่าว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียนอาหารสัตว์กับกรมปศุสัตว์ แต่ต้องขออนุญาตนำเข้าจากกรมปศุสัตว์ดังนั้น หากสินค้าดังกล่าวได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ว่าเป็นอาหารสัตว์ตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุม คุณภาพอาหารสัตว์ การนำเข้าสินค้าดังกล่าวย่อมได้รับยกเว้น ภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมาตรา 81 อนุ 2 วงเล็บกไก่ ประกอบ มาตรา 81 อนุ 1 วงเล็บงองู แห่งประมวลรัษฎากร กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลรัษฎากร มาตรา 81 ให้ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม สำหรับการประกอบกิจการประเภทต่างๆดังต่อไปนี้อนุ 1 การขายสินค้าที่ มิใช่การส่งออก หรือ การให้บริการดังต่อไปนี้ วงเล็บกไก่ การขายพืชผลทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นลำต้น กิ่งใบเปลือกหน่อรากเหง้า ดอกหัว ฝัก เมล็ดหรือส่วนอื่นๆของพืช และวัตถุพลอยได้จากพืชทั้งนี้ ที่อยู่ในสภาพสดหรือรักษาสภาพไว้เพื่อมิให้เสียเป็นการชั่วคราว ในระหว่างขนส่งด้วยการแช่เย็น แช่เย็นจนแข็ง หรือด้วยการจัดทำ หรือปรุงแต่งโดยวิธีการอื่น หรือรักษาสภาพไว้ เพื่อมิให้เสีย เพื่อการขายปลีกหรือขายส่งด้วยวิธีการแช่เย็น แช่เย็นจนแข็ง ทำให้แข็งบดทำให้เป็นชิ้น หรือด้วยวิธีอื่น ข้าวสารหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการสีข้าว แต่ไม่รวมถึงไม้ซุง ฟืนหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเลื่อยไม้ หรือผลิตภัณฑ์อาหารที่บรรจุกระป๋อง ภาชนะหรือหีบห่อที่ทำเป็นอุตสาหกรรม ตามลักษณะและเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนด วงเล็บขอไข่ การขายสัตว์ ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต และในกรณีสัตว์ไม่มีชีวิตไม่ว่าจะเป็นเนื้อ ส่วนต่างๆของสัตว์ไข่น้ำนม หรือวัตถุพลอยได้จากสัตว์ทั้งนี้ ที่อยู่ในสภาพสดหรือรักษาสภาพไว้เพื่อมิให้เสียเป็นการชั่วคราวในระหว่างขนส่งด้วยการ แช่เย็นแช่เย็นจนแข็งหรือด้วยการจัดทำหรือปรุงแต่งโดยวิธีการอื่น หรือรักษาสภาพไว้เพื่อมิให้เสีย เพื่อการขายปลีกหรือขายส่งด้วยวิธีการแช่เย็นแช่เย็นจนแข็ง ทำให้แห้งบดทำให้เป็นชิ้นหรือด้วยวิธีอื่น แต่ไม่รวมถึงผลิตภัณฑ์อาหารที่บรรจุกระป๋อง ภาชนะหรือหีบห่อ ที่ทำเป็นอุตสาหกรรมตามลักษณะและเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนด วงเล็บคอควาย การขายปุ๋ย วงเล็บงองู การขายป่าปน อาหารสัตว์วงเล็บจอจาน การขายยา หรือเคมีภัณฑ์ที่ใช้สำหรับพืชหรือสัตว์ เพื่อบำรุงรักษาป้องกันทำลาย หรือกำจัดศัตรูหรือโรคของพืชและสัตว์วงเล็บชอชิง การขายหนังสือพิมพ์ นิตยสาร หรือตำราเรียน วงเล็บชอช้าง การให้บริการการศึกษาของสถานศึกษาของทางราชการ สถานศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยสถาบันอุดมศึกษาเอกชนหรือโรงเรียนเอกชนตามกฎหมายว่าด้วยโรงเรียนเอกชน วงเล็บ ซอโซ่ การให้บริการที่เป็นงานทางศิลปะ หรือและวัฒนธรรมในสาขา และลักษณะการประกอบกิจการที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี วงเล็บชกเชอ การให้บริการการประกอบโรคศิลปะ การสอบบัญชีการว่าความ หรือการประกอบวิชาชีพอิสระอื่นตามที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีทั้งนี้ เฉพาะวิชาชีพอิสระที่มีกฎหมายควบคุมการประกอบวิชาชีพอิสระนั้น วงเล็บยอหญิง การให้บริการรักษาพยาบาลของสถานพยาบาลตามกฎหมายว่าด้วยสถานพยาบาล วงเล็บดอชดา การให้บริการวิจัยหรือการให้บริการทางวิชาการทั้งนี้ในสาขาและลักษณะการประกอบกิจการที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรี วงเล็บต่อประตัก การให้บริการห้องสมุด พิพิธภัณฑ์สวนสัตว์ วงเล็บถอฐานการให้บริการตามสัญญาจ้างแรงงาน วงเล็บทมนโท การให้บริการ จัดแข่งขันกีฬาสมัครเล่น วงเล็บทอผู้เฒ่า การให้บริการของนักแสดงสาธารณะทั้งนี้เฉพาะบริการในสาขา และลักษณะการประกอบกิจการตามที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีวงเล็บนอนเนน การให้บริการขนส่งในราชอาณาจักรวงเล็บดอเด็ก การให้บริการขนส่งระหว่างประเทศซึ่งมิใช่เป็นการขนส่งโดยอากาศยานหรือเรือเดินทะเล วงเล็บต่อเต่าการให้บริการเช่าอสังหาริมทรัพย์วงเล็บถอถุง การให้บริการของราชการส่วนท้องถิ่นทั้งนี้ไม่รวมถึงบริการที่เป็นการพาณิชย์ของราชการส่วนท้องถิ่นหรือเป็นการหารายได้ หรือผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็น กิจการสาธารณูปโภคหรือไม่ก็ตามวงเล็บทอทหาร การขายสินค้าหรือการให้บริการของกระทรวง ทบวง กรมซึ่ง ส่งรายได้ทั้งสิ้นให้แก่รัฐโดย ไม่หักรายจ่าย วงเล็บทอทง การขายสินค้าหรือการให้บริการเพื่อประโยชน์แก่การศาสนา หรือการสาธารณกุศลภายในประเทศซึ่ง ไม่นำผลกำไรไปจ่ายในทางอื่น วงเล็บนอหนู การขายสินค้าหรือการให้บริการตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา อนุ2การนำเข้าสินค้าดังต่อไปนี้ วงเล็บกอไก่ สินค้าตาม อนุ1วงเล็บกอไก่ถึงวงเล็บชอชิง วงเล็บขอไข่ สินค้าจากต่างประเทศที่นำเข้าไปในเขต ปลอดอากรทั้งนี้เฉพาะสินค้าที่ได้รับยกเว้นอากรขาเข้าตามกฎหมายว่าด้วยกันนั้น วงเล็บ คอควาย สินค้าที่จำแนกประเภทไว้ในภาคว่าด้วยของ ที่ได้รับยกเว้นอากรตามกฎหมาย ว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากร วงเล็บงองู สินค้าซึ่งนำเข้า และอยู่ในอารักขาของศุลกากร แล้วได้ส่งกลับออกไปต่างประเทศ โดยได้คืนอากรขาเข้าตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร อนุมาตรา 3 การส่งออกซึ่งสินค้าหรือบริการของผู้ประกอบการจดทะเบียนซึ่งต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ตาม มาตรา 82/16 การ ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม สำหรับการประกอบกิจการตามมาตรานี้ อธิบดีจะเสนอให้คณะกรรมการวินิจฉัยภาษีอากร พิจารณากำหนดลักษณะของกิจการ และเงื่อนไขในการประกอบกิจการ ที่ได้รับการ ยกเว้นตามมาตรานี้ก็ได้ และเมื่อคณะกรรมการ วินิจฉัยภาษีอากรได้วินิจฉัยแล้ว ให้ประกาศ คำวินิจฉัยของคณะกรรมการดังกล่าวในราชกิจจานุเบกษาและหากกิจการนั้นมิได้เป็นไปตามลักษณะและเงื่อนไขที่กำหนดกิจการนั้นจะ ไม่ได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรานี้